สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของ Excel คลิปที่ 7 นะคะ เริ่มต้นการคำนวณการใช้สูตรและฟังก์ชันต่างๆ เบื้องต้นใน Excel นะคะ คราวที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปเนี่ยก็คือ มี หลักๆเบื้องต้นด้วยกัน 4 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือทุกครั้งที่เราจะใส่สูตร เราจะต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะในเซลล์ก่อน ในการเริ่มต้นใส่สูตรนะคะ หรือว่าการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อน อย่างที่ 2 ก็คือเราจะไม่พิมพ์ตัวเลขลงไป ในสูตร แต่สิ่งที่เราจะใช้คือเราจะอ้างอิงตำแหน่งของเซลล์ที่เก็บค่าตัวเลขนั้นๆ อย่างในที่นี้เราอ้างอิงตำแหน่งของเซลล์ C7 ก็คือเซลล์ด้านซ้ายอย่างนี้นะคะ กับ D6 คือเซลล์ด้านบน เราไม่พิมพ์ตัวเลข 3900 กับ 300 ลงไป อย่างที่ 3 ก็คือ เวลาที่เรา auto fill สูตรนะคะ คือ copy สูตรลงมาเนี่ย Excel เนี่ยก็จะเลื่อน ตำแหน่งของเซลล์ที่ใช้ในการคำนวณด้วย เช่น เซลล์ H4 เนี่ยนะคะ 22,300 เนี่ย มันเกิดจากผลรวมของ เซลล์ที่อยู่ด้านซ้าย 6 เซลล์นี้ เมื่อเรา Copy สูตรลงมา คือ Copy สูตรลงมาใช้กับ 16,800 เซลล์นี้เนี่ย Excel ก็จะเลื่อนตำแหน่ง ของเซลล์ต่างๆ ที่ใช้ในการหาผลรวมลงมาด้วย และสุดท้ายก็คืออย่างที่ 4 ที่เราเรียนกันไปคือ การใช้ฟังก์ชัน sum กับการใช้ฟังก์ชัน average คือหลักการในการใช้ฟังก์ชัน เราสามารถพิมพ์ชื่อฟังก์ชันลงไปได้เลย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมากดใช้งานฟังก์ชันที่แท็บ Formula นะคะ ถ้ากดไปที่แท็บ Formula ก็จะมีตัวเลือกของกลุ่มฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลือกใช้ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันในกลุ่มอื่นๆ อีก เช่น กลุ่มการเงิน Financial กลุ่ม วันที่และเวลา Date and Time กลุ่ม Text กลุ่ม Logical แล้วยังมีอีกมากมาย หลากหลายฟังก์ชัน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาคำนวณต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเราจบที่การคำนวณ year to date profit ก็คือเป็นกำไรสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน ถัดมาที่เราจะมาคำนวณเนี่ยก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงกำไร แต่ก่อนที่เราจะมาคำนวณในช่องนี้เราจะมาดู การดำเนินการทางคณิตศาสตร์กันก่อน ว่ามันมีลำดับการดำเนินการยังไง หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Operation Hierarchy โดยปกติแล้วนะคะ การคำนวณเนี่ยก็จะไล่จากซ้ายไปทางขวามือ ยกตัวอย่างเช่นข้อ A นะคะ 10 ลบ 2 บวก 4 เพราะฉะนั้นซ้ายสุดคือ 10 ลบ 2 ได้ 8 บวก 4 ได้ 12 แสดงว่าคำตอบคือ 12 เช่นเดียวกัน Excel ก็ใช้หลักในการคำนวณจากซ้ายไปขวา เราลองมา คำนวณกันดูนะคะ เวลาคำนวณทุกครั้งที่จะใส่สูตรให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับ 10 ลบ 2 บวก 4 แล้ว enter เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากันกับที่เราคิดเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มีเครื่องหมายวงเล็บ ยกกำลัง คูณหารเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะต้องดูลำดับ ในการคำนวณด้วย โดยลำดับในการคำนวณก็จะไล่จากเราจะทำการคำนวณในวงเล็บก่อน หลังจากนั้นก็ทำการคำนวณการยกกำลัง แล้วก็มาทำการคำนวณคูณหรือหาร แล้วสุดท้ายก็คือทำการบวกและทำการลบนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกัน ข้อ B ถ้าเกิดว่าเราคำนวณโดยไล่จากซ้ายไปขวาเฉยๆ อันนี้ทดลองก่อนนะ คำนวณไล่จากซ้ายไปขวาเฉยๆ คำตอบที่จะได้คืออะไร 10 ลบ 2 ได้ 8 8 บวก 4 เป็น 12 12 หารด้วย 2 ได้ 6 6 ยกกำลัง 2 ได้ 36 36 ลบ 4 ได้ 32 32 คูณ 2 ได้ 64 ลองใส่ค่า 64 ลงไป แต่ สำหรับ Excel แล้ว และสำหรับการคำนวณทางคณิตศาสตร์จริงๆที่ถูกต้องแล้ว เราจะต้อง ดูลำดับการคำนวณ ตามข้อมูลที่ปรากฏตามลำดับที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเราต้องเริ่มจากวงเล็บก่อน แล้วค่อยมายกกำลัง แล้วค่อยมาคูณหาร แล้วค่อยมาบวกลบ ทีนี้ข้อ B เนี่ย มันไม่มีวงเล็บ มันมียกกำลัง และมีคูณหารและบวกลบ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเริ่มทำก่อนก็คือ ยกกำลัง เรามาดูคำตอบกันว่า ถ้าเราให้ Excel เนี่ยคำนวณ ข้อมูลตรงนี้ Excel จะได้คำตอบว่าอะไร เราพิมพ์ตามโจทย์เลยก็คือเท่ากับ 10 ลบ 2 บวก 4 หาร 2 ยกกำลังก็คือเครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นที่อยู่เหนือเลข 6 นะคะ บนแป้นพิมพ์ ยกกำลัง 2 ลบ 4 คูณคือเครื่องหมายดอกจันที่อยู่บนเลข 8 นะคะ คูณ 2 แล้วกด enter คำตอบของ Excel คือ 1 ซึ่งแตกต่างจาก 64 ที่เราทำโดยไล่จากซ้ายไปขวาเฉยๆเลย โดยไม่ได้สนใจลำดับ แต่คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 นั่นเอง ทำไมถึงกลายเป็น 1 เพราะว่าเราต้องทำตามลำดับในการคำนวณ คือเราต้องทำยกกำลังมาก่อนคูณหาร ต้องทำยกกำลังก่อน ก็คือเอา 2 ไปยกกำลัง 2 ก่อนได้ 4 หลังจากนั้นถึงทำเครื่องหมายหาร ก็คือ 4 หารด้วย 4 ได้ 1 ดังนั้น 4 หารด้วย 2 ยกกำลัง 2 กลุ่มนี้ทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 1 โอเค โจทย์ของเราก็จะกลายเป็น 10 ลบ 2 บวก 1 แล้วลบกับ 4 คูณ 2 ตรงนี้ มีลบ มีบวก มีลบ แล้วมีคูณ ก็ต้องทำคูณก่อน ดังนั้นก็ต้องทำ4คูณ2ต่อไป ก็คือได้ 8 กลุ่มนี้ได้ 8 กลุ่มนี้ได้ 1 กลายเป็น 10 ลบ 2 บวก 1 ลบ 8 10 ลบ 2 ได้ 8 บวก 1 เป็น 9 9 ลบ 8 ก็เลยตอบ 1 นั่นเอง ถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีวงเล็บ วงเล็บสำคัญที่สุด วงเล็บต้องทำก่อนเป็นอันดับแรก ดังนั้นสำหรับข้อนี้เรามาทำวิธีที่ถูกต้องเลยก็คือทำวงเล็บก่อน มีวงเล็บอะไรที่เล็กที่สุดที่ต้องทำก่อน ก็คือ 4 หารด้วย 2 ตรงนี้ 4 หาร 2 ได้ 2 วงเล็บถัดไปก็คือวงเล็บที่เริ่มต้นตั้งแต่ 10 จบที่หลังเลข 2 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 10 ลบ 2 บวกด้วย ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 2 ที่เราคิดไปก่อนหน้า 10 ลบ 2 บวก 2 ได้ 10 โอเค แสดงว่าวงเล็บใหญ่ตรงนี้เท่ากับ 10 ถัดมาที่ต้องทำคือยกกำลัง 10 ยกกำลัง 2 ได้ 100 ก็กลายเป็น 100 ลบ 4 คูณ 2 ลบกับคูณทำอะไรก่อน ทำคูณก่อน แปลว่าต้องทำ 4 คูณ 2 ได้ 8 ก่อน ดังนั้นคำตอบก็คือ 100 ลบ 8 ตอบ 92 92 เรามาดูกันว่า Excel คำนวณได้เท่ากับเราหรือเปล่า เท่ากับใส่วงเล็บ 10 ลบ 2 บวก วงเล็บด้วยนะ 4 หาร 2 ปิดวงเล็บ ยกกำลัง 2ก่อนยกกำลังต้องมีวงเล็บด้วยยกกำลัง 2 แล้วก็ลบ 4 คูณ 2 คูณ 2 กด enter ได้คำตอบเท่ากันเลย แปลว่าเราคำนวณถูกต้องแล้ว โอเค เรารู้จักลำดับการคำนวณทางคณิตศาสตร์แล้วว่าโดยปกติคำนวณจากซ้ายไปขวา แต่เมื่อไหร่ที่มีวงเล็บมียกกำลังมีคูณหาร ให้ทำวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นทำยกกำลังและคูณหาร แล้วบวกลบก็จะเป็นการคำนวณสุดท้ายที่เราจะทำ ทีนี้เราลองมาใช้หลักการเมื่อกี้ในการคำนวณเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงกำไรกัน เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงกำไรเนี่ยก็คือสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของกำไรที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับกำไรในเดือนก่อนหน้าในช่วงระยะเวลาก่อนหน้ายกตัวอย่างเช่น เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของกำไรในเดือนกุมภาพันธ์เทียบกับเดือนมกราคม ก็จะเท่ากับกำไรในเดือนกุมภาลบด้วยกำไรในเดือนมกราเพื่อที่จะหาการเปลี่ยนแปลงของกำไร 3,900 ลบ 3,500 หลังจากนั้นหารด้วยกำไรในเดือนมกราเพื่อที่จะดูว่าการเปลี่ยนแปลงของกำไรเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของกำไรในเดือนก่อนหน้า ก็หารด้วยกำไรในเดือนก่อนหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์แบบนี้เลยคำตอบที่ออกมาจะไม่ถูกต้อง เนื่องจากหลักการเมื่อกี้ที่เราเรียนกันคือ ลบกับหาร เราจะมีขั้นตอนในการดำเนินการเราต้องทำอะไรก่อน เราจะต้องทำเครื่องหมายคูณหารก่อนบวกลบ ดังนั้นคำตอบที่เกิดขึ้น ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ B7 หารด้วย B7 ได้ 1 C7 ลบ 1 C7 ก็คือ 3,900 ลบ 1 จะกลายเป็น ซึ่งมันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่สัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของกำไรที่ถูกต้อง ถ้าเราจะทำให้มันถูกต้องก็คือเราต้องบอกลำดับการคำนวณให้กับ Excel ว่าให้เอามาลบกันก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปหาร โดยที่เราจะต้องใส่วงเล็บให้กับมันนั่นเอง ก็ใส่วงเล็บว่าให้ทำการลบกันก่อน ให้เอา C7 มาลบ B7 ก่อน ก็จะได้สัดส่วนที่ถูกต้อง เราก็ทำเหมือนเดิมได้เลยก็คือ Auto Fill ไปด้านขวามือ คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้ แล้วลากไปทางขวามือ แล้วปล่อย เราก็จะเห็นว่าทศนิยมเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งมากเลย ซึ่งเราอาจจะต้องการดูเพียงแค่2ตำแหน่ง เราก็สามารถมาลดจำนวนจุดทศนิยมได้ที่นี่ ก็คือ decrease decimal ตรงนี้ ก็คลิกไป จนเป็นจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งแบบที่เราต้องการ แต่อย่างไรก็ตาม ตรงนี้เขียนว่าเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงกำไร ดังนั้นเราก็สามารถทำให้ จุดทศนิยมตรงนี้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ โดยการไฮไลท์ข้อมูลที่เป็นจุดทศนิยม หลังจากนั้นมาคลิกที่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ก็จะได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าต้องการเพิ่มจุดทศนิยมให้กลายเป็น 2 ตำแหน่งทำยังไง ก็มาที่กลุ่ม number มาที่ home tab แล้วมาที่กลุ่มของ number ตรงนี้ที่เป็น increase decimal คลิก 2 ครั้ง ก็จะได้ เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของกำไรที่เป็นจุดทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการอ้างอิงเซลล์หรือการอ้างอิงข้อมูลนะคะในการใช้สูตรนะคะ โดยตัวอย่างที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นการขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรายชื่อพนักงานนะคะ แล้วก็จะเป็นเงินเดือนนะคะอยู่ในคอลัมน์ E ส่วนเงินเดือนใหม่เนี่ยเราจะขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานทุกคนนะคะ คนละ 1,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ เลือกเซลล์ เงินเดือนนะคะ กด ลูกศรไปทางซ้าย 1 ครั้งนะคะ select cell เนี่ยก็จะมาอยู่ที่เซลล์ E3 นะคะ หลังจากนั้นก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็พิมพ์ 1,000 ลงไปนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าเงินเดือน ให้กับพนักงานทุกคนคนละ 1,000 บาท แล้วกด enter นะคะ โอเค แล้วเราจะ auto fill นะคะ สูตรที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ ให้กับพนักงานที่เหลือทั้งหมดนะคะทำได้โดยการเอาเมาส์มาไว้ที่มุมขวาล่างนะคะ พอเมาส์เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกสีดำปุ๊บให้ดับเบิลคลิกค่ะ ก็จะเห็นว่าค่าในคอลัมน์ F จะเพิ่มขึ้น จากค่าเดิมในคอลัมน์ E ทุกค่า 1,000 บาท จาก 33,000 เป็น 34,000 60,000 ก็เป็น 61,000 แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเรากดดู ข้อมูลเนี่ย จะเห็นได้ว่าเซลล์ F เนี่ยมันจะอ้างอิงเซลล์ในคอลัมน์ E แต่มันจะเปลี่ยนเป็น E 4 ช่องถัดไปก็เป็น E 5 เพราะฉะนั้นหมายความว่าเซลล์ที่ถูก reference หรือว่าถูกอ้างอิง ก็คือตำแหน่งอ้างอิงของข้อมูล อย่าง E7 อย่างนี้จะเปลี่ยนแปลงไปตามทิศทางที่สูตรถูก autofill เมื่อกี้เรา autofill สูตรในทิศทางลงมาข้างล่างถูกไหมคะ เราเริ่มจากการคำนวณเซลล์นี้เป็นเซลล์แรก หลังจากนั้นเราดับเบิลคลิกเพื่อที่จะสร้างข้อมูลทั้งหมด ให้กับพนักงานด้านล่างที่เหลือ ดังนั้นสูตร มันถูก fill ถูกเติม ลงในเซลล์เนี่ยในทิศทางลง การอ้างอิงก็เลยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คืออ้างอิงเซลล์ไล่ลงมาเรื่อยๆ เป็น E7 E8 ลงมาเรื่อยๆ เป็น E9 เป็น E10 แบบนี้นะคะ เรียกว่า relative reference ซึ่งมันอาจจะเป็นทิศทางอื่นๆก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราลากไปทางขวา สูตรมันก็จะอ้างอิงเซลล์ที่ไล่ไปทางขวา ถัดมาถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเพิ่มเงินเดือนพนักงาน แต่เราจะปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกคนคนละ 2.5% ของเงินเดือนเดิมนะคะ วิธีการทำเราจะทำยังไง ก็มาที่เซลล์ F3 นะคะ หลังจากนั้นพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ 2.5% ก็มาคลิกที่ I2 คูณกับเงินเดือนเดิมก็คือช่อง E3 นั่นเอง ก็ต้องมาบวกกับเงินเดือนเดิมด้วย ถูกไหมคะ เพื่อที่จะได้เงินเดือนใหม่ ดังนั้นเงินเดือนใหม่ก็คือเงินที่เพิ่มขึ้นบวกกับเงินเดิม กด Enter ถ้าเกิดว่าเรา double click เพื่อที่จะ Auto Fill เราจะเห็นว่าเงินเดือนใหม่เนี่ยที่อยู่ด้านล่างลงมาเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง เกิดอะไรขึ้น เนื่องจากอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ Excel เนี่ยจะใช้การอ้างอิงที่เราเรียกว่า relative reference ก็คือตำแหน่งของการอ้างอิงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามทิศทางที่สูตรถูก auto fill ดังนั้นถ้าเรา double click ที่เซลล์ด้านล่างนะคะ เราจะเห็นว่าเซลล์ที่มันอ้างอิงเนี่ยเป็นเซลล์ I3 ซึ่งคือเซลล์นี้มันไม่มีข้อมูลอะไรอยู่เลย เช่นเดียวกันกับเซลล์ถัดไปอ้างอิงเซลล์ I4 มันก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่ต้องการ เราต้องการให้มันอ้างอิงค่าตัวเลข 2.5% ในทุกๆเซลล์ที่เราทำการเพิ่มเงินเดือนเนี่ย เราต้องการให้มันอ้างอิงเซลล์ I2 ดังนั้นในช่องที่เราใส่สูตรลำดับแรก เราต้องมากำหนดให้ I2 เนี่ยเป็น absolute reference ก็คือทำให้เซลล์อ้างอิง I2 เนี่ยมันไม่เปลี่ยนตำแหน่งเมื่อมีการ auto fill สูตร วิธีการก็คือให้เราไฮไลท์ที่ I2 แล้วหลังจากนั้นกด F4 นะคะ มันจะขึ้นเครื่องหมาย dollar sign มา ข้างหน้าตัว I และข้างหน้าเลข 2 เป็นการบอกว่าเซลล์ I2 นะจะเป็น absolute reference จะไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะเมื่อคุณ auto fill เพราะฉะนั้นกด enter ค่ะ หลังจากนั้นให้ auto fill ใหม่ คือเอาเมาส์มาไว้ด้านมุมขวามือแล้ว double click ก็จะเห็นว่าค่าในเซลล์คอลัมน์ E กับคอลัมน์ F แตกต่างกันแล้ว ก็คือมีการเพิ่มขึ้น 5% ในทุกๆเซลล์ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้สูตร 2 แบบ ก็คือแบบที่ 1 เป็นการ Auto Fill สูตร โดยทำให้เซลล์เป็น Relative Reference ตำแหน่งอ้างอิงของเซลล์จะเปลี่ยนไปตามทิศทางที่สูตรถูก Auto Fill กับ 2 เป็นการอ้างอิง แบบ Absolute Reference คือตำแหน่งอ้างอิงของเซลล์ในสูตรไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเรา Auto Fill สูตร สำหรับการคำนวณการใช้สูตรและฟังก์ชันต่างๆใน Excel เบื้องต้นนะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะคะ ว่าจะมีความซับซ้อนในการคำนวณเพิ่มขึ้นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ